สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านผม gongza นะครับผมโดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมตัดมาจาก live stream นะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่ผมเก็บได้เยอะที่สุดนะสำหรับในส่วนของ Battlefield สองพันสี่สิบสองนะก็คือเก็บไปทั้งหมดรวมๆ แปดสิบ ตัวนะครับในส่วนของ Kill และ Assist นะครับไปดูกันเลยว่าเดือดขนาดไหนนะครับก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับไปรับชมกันดีกว่าครับบอกเลยว่าโคตรมันครับผม ไปครับไปไปไปแบบเท่ๆเนี่ยครับลงลงข้างล่างลงล่างก่อน นี่ลงช่องครับเราจะขึ้นออกไปซ้ายฮะไอ้อย่างเท่ อะไรวะเนี่ย อึ้งอัดหน้าครับครับผม อืมอัดหัวก็บานนะครับเพื่อน ว่าไงครับ จะพังกันดิเพื่อนนะสุดท้ายขอหน่อยละกันครับผมขอบคุณครับ อืมโหยิงกันแบบ ดูเดือดมาก ข้างบนเหรอเพื่อนโอ้โอ้ ไปไม่ได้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 นะครับ ถอยกันครับถอยกันครับมองว่ามองมองการไกลไว้ก่อนนะอ่ามองการไกลไว้ก่อน อึ้งโอเคบึ้มละ ไงเพื่อน อ้าวมาทำไมอ่ะอืมมาทำไมครับโอ้โหตายตายกันรัวๆนี่อะไรเพื่อนฮัลโหล บอทหรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ใช่บอทแต่คนด้วยนะเนี่ย เอาควันหนีก่อนฮะเอาควันหนีก่อนฮะ เป็นแบตครับ เอาไปแล้วครับ โหลดไปแล้วครับ reload ตายครับ ว่าไงเพื่อน ไปไหนเพื่อนฮัลโหล ไปไหนครับ <laughs> ไม่ให้ไปหรอกตายไปด้วยกัน reload ตายสองโอ้ยข้างหน้าเต็มเลยครับข้างหน้าเต็มเลยครับอืม โอ้ซ้ายก็มา นี่บอทแน่ๆเลย โอ้ใจเย็นเพื่อน reload ตายว้าว อย่างไรวะ อ๋อท่อท่อข้างล่างรั่วครับ โอเคฮะลงข้างล่างกันดีกว่า ไปครับ อ้าวเชิด โอเคครับ ใส่กล่องครับ ยัดเข้าไป โอเค reload ไปเลยเพื่อนลุยไปเลย ขึ้นบนครับ บ่าเลย ตาย สวยมาไปต่อ ผมเห็นคนละ ตายครับเพื่อน โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น reload ขวามือกันมี ตายครับเพื่อน
Control of the sectors. Capture Sector Foxtrot.
Reload ครับ ว่าไงเพื่อนอืมได้ศพครับถือว่าดูดีอยู่ เพราะผมว่าก็เป็นเป็นเสน่ห์ความใหม่ของมันเหมือนกันนะ อะไรวะเนี่ย ถือว่าเป็นความใหม่เหมือนกันนะเพราะปกติ Battlefield ไม่เคยมีอย่างนี้นะครับอายุสองจุดเนี่ย Where we go ไปไหนแล้วเพื่อน โอเค
Get out there, go!
โอ้บนใหม่อีกแล้วว่ะ สวัสดีครับ ได้ตัวหนึ่งครับ โอเค โอ้โหแล้วอะไรจะ
Hold on! Need ammo!
โอ้โหไม่น่าเป็นปืนเลย ว่าปีนี้ Battlefield มาแน่ครับผมบอกเลย
Sector Foxtrot under hostile control.
Reloading เย้ย ตายสองครับ เอาไปเลยเพื่อนๆ ข้างบนเหรอ ยัดก่อก่อน โอเค โอ้ double kill เรียกว่า double assist ดีกว่า อ่า reload อืม
I need a reload!
โอเคใส่กอก่อน โอ้ไม่ไหวฮะเยอะเกิน ดูมาถึงตอนนี้แล้วบางคนอาจจะมีคำถาม เอ๊ะพี่ใช้เมาส์อะไรครับผม ผมใช้เมาส์ Razer DeathAdder วี ทู นั่นเองนะครับผมเป็นเมาส์ที่ตอบโจทย์ผมมากๆนะครับ ใช้แล้วลื่นไหลลื่นไหลคล่องมือยิงแม่นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับผมก็จัดไปได้เลยนะครับ ถ้ารอซื้อดีๆเนี่ยอาจจะลดได้มากกว่านี้นะฮะอ่าไปซื้อกันได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ โอ้ไปแล้วสูงเลยโอ้มันขึ้นไปบนนี้เลยนะอ๋อไอ้ตรงนี้เนี่ยมันยิงเรา เจอกันเลยเพื่อนๆว่าไงครับเพื่อน โอเคครับ บอกแล้วว่ายิงฟรี ติดกล้องไกลเลยครับผม อ่า ยัดก่อน โอเค โอ้ my god
Need a second to reload. Hostiles now control.
ฮ่า <laughs> กดผิดครับกระโดดลงมาเฉยเลย โอ้ ไปเลยครับผมยิงสนุกแล้วครับคราวนี้ โอเค โอเคสวยครับมุมนี้มุมดีมากครับ high ground คือ winner ครับผม เกือบทุกเกมครับผมบอกเลย เขาจะเขาจะเห็นหัวเราฮะเอ้ยเปลี่ยนกระสุนนะครับรออะไรนะฮะโอเค เห็นไหมฮะเนี่ยกระสุนมันมีเรื่อยๆครับจริง
Reloading, hold on!
จุกอะไรเพื่อนๆ อืม reload อืม หนึ่งตัวเพื่อน
Relocated! Northeast!
โอ้แล้วมุมนี้ยิงฟรีมากเลยครับ โอ้ sniper rifle ปืนปืนขึ้นไปฮะ โอเค
I need a reload!
reload
Have a grenade!
หมดไปเลยเพื่อน ตายไหมตายครับสวย โอ้เยอะจังข้างล่าง ใส่กอก่อน โอเค
More sectors falling to the Russians. They're nearing complete control.
ขึ้นไปครับผม อืม โอเค ไง นี่แหละ Battlefield ที่ผมว่าสนุกจริงครับ ยอมรับเลยภาคนี้ ผมเห็นคนละ
We must secure more objectives. Do not allow Russian forces to take.
โอเค มีรถด้วยแหละ ว่าไงเพื่อน เอาไม่ตายเหรอเพื่อน
Oh, Tango down!
ไปครับ รีโหลด เอามาเลยเพื่อน ตายแน่นอน มันไปไม่ติดรถเหรอ เฮ้ย ไปแล้ววะเอาไม่ไปกับรถวะ ไปเลยเพื่อน อะไรวะเพื่อนไม่ เดี๋ยวขึ้นบนกันต่อฮะ ผมต้องมาคนหนึ่งนะ
One down. You're welcome.
ข้างหลังไม่อีกเหรอ ตายไปเย้ยเครื่องบินโอ้เครื่องบินก็ไม่บ่อยเหมือนกันนะครับ โอ้ห้าสิบแปดคิวแล้วนะ โอเคเลยเพื่อน let's go เอาไปเลยเพื่อนให้ เออยิงอัดเต็มหัวกระบาลไปเลยครับผม อ่าเห็นแล้วครับเล็งไม่ทันนั่นสิ นึกยังไม่เห็นเขาบอกว่าก็ยังมีตอนนั้นในตัวบินไง ไอตัววิงวิงสูตรอ่ะอันนั้นมีแน่นอนครับ เออบึ้มไปเออบึ้ม
Sector Alpha secure.
<laughs> สายปาระเบิดครับ ในคราวนี้เราเมื่อยมือมากวิ่งใช่ไหม
Got control of almost every sector.
น่าจะวิ่งเยอะครับ วิ่งเยอะจริง ขึ้นมาแล้วครับ
See how they like this.
เอาไปเลยเพื่อนๆ อ๋อหกสิบแปดนะครับเมื่อกี้สูงสุดทิปช็อต ดูก่อน ข้างหน้าสองตัว มีตัวหนึ่งครับ หมดแล้วเจ้าหมา แม่งลงดินเฉยเลยว่า โอเค หน้ามีอีกปะ อ๋อ เจ้าหมายิงผมโอ้ โอ้ my god ตายเพื่อน โอ้ศูนย์หมดครับเปลี่ยนไม่ทันเออมา โอ้อยากยิงคนล้วนๆอยากลองดูว่าทำสูงสุดได้กี่คิวครับ จบแล้วนะครับ defeat เกมนี้ defeat ไปแต่ kill ไปทั้งหมด แปดสิบ kill อ๋อ kill และ and assist ครับ มารวมๆกันนะฮะ ทำไมพี่ไม่เล่นรถถังครับมาเรียกได้อ๋อเหรอครับ ไม่ไม่ได้เรียก <laughs> ยิงอย่างเดียว